มนุษย์เป็นสิ่งเล็กๆอยู่ในจักรวาลแห่งนี้อยู่ในกระแสของธรรมและกระแสของกรรม จิตรกรรมที่อยู่ในวัดแห่งนี้จึงเป็นสื่อหรือเป็นมีเดียสื่อสารธรรมะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยชีวิตในโลกหน้าตามความเชื่อจะได้ขึ้นไปสู่สวรรค์หรือจะตกนรกขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำ วัดสะเกศราชวรมหาวิหารเป็นวัดเล็กๆสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับต่อมาได้รับการสถาปนาเป็นวัดสำคัญของกรุงรัตนโกสินทร์ความเป็นมาของวัดนี้เกี่ยวพันกับทุกรัชกาลของราชวงศ์จักรีเลยนะครับ ในช่วงต้นสมัยกรุงธนบุรีนั้นวัดนี้ชื่อวัดสะแก วัดสะแกเป็นวัดเล็กๆอยู่ในป่าในดงนอกพระนครนะครับแต่อยู่บนเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินกลับจากกรุงกัมพูชาของเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกกับพระอนุชาก็คือเจ้าพระยาสุรศรีซึ่งในเวลาต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1ของกรุงรัตนโกสินทร์กับวังหน้าทั้งสองพระองค์นั้นเสด็จไปทำศึกสงครามอยู่ที่กรุงกัมพูชาเวลาเดียวกันนั้นเกิดเหตุจลาจลในกรุงธนบุรีนะครับมีการส่งข่าวไปยังท่านจึงได้เสด็จกลับมาและหยุดพักทัพที่บริเวณวัดสะแกแห่งนี้นะครับมีการตั้งพระพลาทำพิธีเบิกโขลนทวารและสงน้ำก่อนจะกลับเข้าเมืองซึ่งเป็นธรรมเนียมปกติของการกลับจากศึกสงครามจะต้องมีการอาบน้ำชำระร่างกายเพื่อปัดเสนียดจันไรต่างๆก่อนที่จะเข้าสู่เมืองนะครับดังนั้นเมื่อท่านปราบจลาจลในกรุงธนบุรีสำเร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็กลับมาบูรณปฏิสังขรณ์วัดสะแก วัดนี้จึงเป็นวัดสำคัญในประวัติศาสตร์ของรัชกาลที่1เมื่อเข้ามาในพระอุโบสถของวัดสะเกศราชวรมหาวิหารนะครับนอกเหนือจากพระประธานแล้วโดยรอบท่านจะเห็นจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งเป็นการเขียนอย่างขนบโบราณนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เขียนหรือตำแหน่งที่วางนะครับ โดยตำแหน่งที่วางภาพจะวางภาพจักรวาลหรือที่เรียกว่าผังภูมิจักรวาลหรือไตรภูมิเอาไว้ด้านหลังพระประธานนะครับ ประกอบไปด้วยโลกสวรรค์โลกมนุษย์แล้วก็นรกภูมินะครับถัดมาด้านตรงข้ามพระประธานหรือด้านหน้าพระประธานจะเป็นภาพเหตุการณ์ในพุทธประวัติตอนสำคัญก็คือตอนชนะมารหรือมารวิชัยนะครับ เหนือบานหน้าต่างขึ้นไปทางด้านซ้ายและขวาของพระประธานเขียนภาพเทพชุมนุมนะครับ ในภาพเทพชุมนุมนั้นก็จะมีทั้งรูปของเทวดาอสูรครุฑแล้วก็นาคนั่งสลับเรียงกันไปซึ่งเป็นลักษณะของการเขียนตัวภาพบุคคลที่อยู่ในสวรรค์ตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกาเรื่อยขึ้นไปนะครับ ส่วนช่องระหว่างหน้าต่างด้านซ้ายกับด้านขวาในวัดสะเกตนี้มีด้านละ6ช่องนะครับ ด้านขวาของพระประธานช่องแรกเขียนเรื่องพระเตมีกุมารนะครับ ถัดมาเขียนเรื่องพระมหาชนกแล้วก็เป็นเรื่องของสุวรรณสาม แล้วก็เป็นเรื่องของพระเนมิราช สองช่องสุดท้ายเขียนเรื่องพระมโหสถชาดกนะครับ ส่วนผนังด้านซ้ายของพระประธานนะครับเริ่มจากบริเวณประตูทางเข้าด้านหน้าพระประธานก็จะเขียนภาพของภูริทัตชาดกนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นภาพของพระจันทกุมารชาดกนะครับ แล้วก็ต่อไปด้วยภาพของนารถพรหมชาดกแล้วก็จะต่อด้วยวิทูลบัณฑิตชาดกนะครับ ส่วนสองช่องสุดท้ายด้านซ้ายมือของพระประธานเลยเขียนภาพของพระเวสสันดรชาดกซึ่งเป็นพระชาติสุดท้ายก่อนที่จะมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะและเข้าถึงการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นผนังด้านหลังพระประธานเขียนภาพไตรภูมิหรือว่าผังภูมิจักรวาลนะครับโดยที่ด้านบนเป็นดินแดนของสวรรค์นะครับด้านล่างที่สีมืดทึบกว่าเป็นดินแดนของนรกภูมิและการลงทันในขุมต่างๆของนรกนะครับ ส่วนลานพระอุโบสถที่อยู่ด้านหน้าพระประธานนั่นคือโลกมนุษย์ก็คือจุดที่เราเข้ามากราบพระประธานนั่นเอง จึงมีความสัมพันธ์กันระหว่างโลกมนุษย์เนี่ยสิ่งที่อยู่ถัดไปก็คือโลกสวรรค์กับนรกภูมิจึงเล่าเรื่องของกรรมครับกรรมในโลกปัจจุบันที่มนุษย์สร้างจะบันดาลผลลัพธ์ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยชีวิตในโลกหน้าตามความเชื่อของคนโบราณนั้นจะได้ขึ้นไปสู่สวรรค์หรือจะตกนรกขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำครับ ในดินแดนส่วนที่เป็นจักรวาลของสวรรค์เนี่ยนะครับแกนกลางของสวรรค์ก็คือเขาพระสุเมนยอดเขาพระสุเมนเป็นที่ประทับของพระอินทร์ซึ่งเป็นอธิบดีเป็นผู้เป็นใหญ่ของสวรรค์นะครับก็จะมีปราสาทไพชยนต์แล้วก็มีเจดีย์จุฬามณีนะครับมีต้นปาริชาติที่1ปีออกดอกบาน1ครั้งใครได้กลิ่นก็จะระลึกชาติได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตนเองได้ทำบุญทำกรรมอะไรมาจึงได้มาเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์นะครับ ถัดลงมาจึงเป็นรูปของมเหสีทั้ง3บวกกับนกกระยาง1ตัวซึ่งเป็นมเหสีองค์ที่4นะครับจะเห็นว่า3พระองค์นั้นเป็นเทพธิดาแต่อีกหนึ่งพระองค์อยู่ในรูปของนกกระยางนะครับซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเราศึกษาวรรณกรรมก็จะพบว่าคนนี้ไม่ค่อยร่วมบำเพ็ญธรรมบารมีไปกับพระอินทร์ในสมัยที่ยังเป็นมัคคมานพก่อนจะได้กลับมาเกิดเป็นพระอินทร์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำบุญไม่ถึงพร้อมทำกุศลกรรมไม่ถึงพร้อมคุณก็ไม่สามารถมาอยู่บนสวรรค์ได้เหมือนมเหสีทั้ง3ต้องให้พระอินทร์เนี่ยไปรับตัวมาขึ้นอยู่บนสวรรค์แต่ยังคงอยู่ในรูปของนกกระยาง นอกจากนี้ก็จะมีสระอโนดาตซึ่งเป็นสระที่หล่อเลี้ยงโลกมนุษย์และก็ทวีปต่างๆด้วยการดึงน้ำจากสวรรค์ลงมาผ่านแม่น้ำทั้ง4สายที่ออกจากปากของสัตว์4ชนิดนะครับ กนาบเขาพระสุเมนด้วยเขาสัตตบริภัณฑ์ก็คือเขา7ลูกที่ล้อมรอบเขาพระสุเมนอยู่นะครับ แล้วก็ด้านมุมก็จะมีทวีปทั้ง4นะครับก็จะเป็น1ใน4ที่คนเราอยู่ก็คือชมพูทวีปได้แก่โลกมนุษย์นี้เองนะครับ นั่นคือลักษณะรวมๆของผังภูมิจักรวาลในดินแดนที่เป็นสวรรค์ครับ ท่านผู้ชมครับภาพทศชาติชาดกนั้นเราจะมีวิธีจำเป็นตัวย่อนะครับนั่นก็คือเตชะสุเนมะภูจะนาวิเวนะครับเตก็คือเตมีใบนะครับมะก็คือมโหสถนะครับภูก็ภูริทัตเวก็เวสสันดรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมจะนำท่านมารู้จักกับภาพทศชาติสัก3ภาพครับ ภาพนี้ก็คือเหตุการณ์ตอนที่1ในทศชาติซึ่งมีอยู่10ชาติด้วยกันนะครับตอนที่1เป็นตอนพระเตมีใบ้นะครับพระโพธิสัตว์เนี่ยจะเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ไปเสวยพระชาติเป็นบุคคลบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างนะครับในชาตินี้ท่านเกิดเป็นพระกุมารชื่อพระเตมีกุมารวันหนึ่งเนี่ยพ่อก็คือท้าวกาสิกราชอุ้มท่านอยู่บนตักแล้วก็สั่งประหารชีวิตนักโทษวินาทีนั้นท่านระลึกชาติได้ว่าท่านเคยเสวยพระชาติเป็นกษัตริย์แล้วก็สั่งประหารชีวิตนักโทษจากนั้นท่านต้องไปรับโทษทัณฑ์ในนรกอยู่นานมากท่านจึงไม่อยากที่จะต้องเป็นกษัตริย์อีกในชาตินี้จึงตั้งใจว่าจะออกบวชแต่ก่อนจะออกบวชได้นะครับท่านต้องไม่พูดไม่เคลื่อนไหวทำตัวเหมือนคนเป็นใบ้คนพิการเคลื่อนไหวไม่ได้ในที่สุดแล้วเนี่ยพระเจ้ากาสิกราชก็ให้โหรทำนายว่าทำไมกุมารจึงเป็นเช่นนี้แล้วก็มีข้อสรุปว่าน่าจะเข้าข่ายเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองให้เอาไปขุดดินฝังในป่าลึกนะครับ ท่ามกลางความเศร้าโศกของพระราชมารดาแล้วก็ข้าราชบริพารนะครับพระเตมีก็ถูกนำตัวออกไปที่กลางป่าขณะที่กำลังขุดดินจะฝังท่านท่านก็ได้ทดลองออกมาเดินแล้วก็ยกรถดูว่าหลังจากไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายมานานหลายปีเนี่ยกำลังวังชายังอยู่หรือไม่ก็ปรากฏว่ากำลังยังดีอยู่นะครับจากนั้นท่านก็เล่าความจริงให้คนที่จะขุดหลุมฝังท่านให้ทราบว่าความตั้งใจของท่านคือจะออกบวชและท่านก็เลยได้บวชบำเพ็ญธรรมนะครับหลังจากนั้นเมื่อพ่อท่านทราบเรื่องก็ตามมาแล้วก็ได้ฟังธรรมจากนั้นก็บวชอยู่ด้วยกันที่กลางป่านี้นะครับ หัวใจของพระเตมีก็คือการมุ่งมั่นที่จะบำเพ็ญเนกขัมมบารมีคือการออกบวชนะครับท่านต้องการที่จะเปลี่ยนคนเนี่ยไม่ใช่ด้วยการลงโทษทัณฑ์ทางกายแต่ต้องพาผู้คนไปถึงธรรมะเปลี่ยนที่จิตใจเขาเมื่อจิตใจเขามีธรรมะเขาก็จะละกรรมมาอยู่กับธรรมธรรมะจึงจะเป็นหนทางในการเปลี่ยนแปลงคนอย่างแท้จริงครับ ภาพนี้คือภาพของสุวรรณสามชาดกนะครับเล่าเรื่องพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระสุวรรณสามนะครับ ซึ่งเป็นลูกของทุกูลดาบสกับดาบสนีปาริกานะครับทุกูลดาบสกับดาบสนีปาริกาชาติก่อนก็เกิดเป็นสามีภรรยากันนะครับฝ่ายชายเป็นหมอฝ่ายหญิงเป็นผู้ช่วยวันหนึ่งไปรักษาอาการตาเจ็บให้เศรษฐีคนหนึ่งแล้วไม่ได้รับค่ารักษานะครับทำให้นางปาริกาโกรธมากเอายาพิษป้ายตาเศรษฐีนะครับจนตาบอดกลายเป็นกรรมติดตัวนะครับเมื่อมาเกิดในชาตินี้ทำให้ทั้งคู่เมื่อออกบวชเป็นดาบสกับดาบสนีแล้ววันหนึ่งฝนตกหนักไปหลบฝนอยู่ข้างจอมปลวกงูพิษออกมาพ่นพิษใส่ตาทำให้ทั้งคู่ตาบอดนะครับโชคดีที่มีลูกก็คือสุวรรณสามเป็นบุตรกตัญญูคอยเลี้ยงดู ดูแลตลอดเวลานะครับวันหนึ่งท้าวกัปปิลยักขราชซึ่งเป็นกษัตริย์เนี่ยก็ออกมาประพาสป่านะครับแล้วก็มีกิจกรรมก็คือล่าสัตว์นะครับเมื่อเห็นฝูงกวางท่านก็ยิงลูกธนูอาบยาพิษเข้าไปแต่ลูกธนูเนี่ยไปโดนสุวรรณสามครับ แทนที่สุวรรณสามซึ่งกำลังบาดเจ็บจากพิษของลูกธนูจะตัดพ้อต่อว่ากลับบอกว่าเรามีพ่อแม่ที่ตาบอดทั้งคู่อยากฝากฝังให้ช่วยดูแลให้ด้วยนะครับเราจึงเห็นว่าในที่สุดท้าวกปิลยักขราชก็ต้องแบกหม้อน้ำกลับไปยังอาสมของดาบสกับดาบสสินีนะครับทั้งคู่รู้ความเคลื่อนไหวว่าไม่ใช่ลูกชายของตัวเองจึงถามว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ท้าวกปิลยักขราชจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังทั้งคู่จึงขอให้ท้าวกปิลยักขราชเนี่ยพาไปที่ร่างของสุวรรณสามนะครับเมื่อมาถึงเนี่ยร่างของสุวรรณสามยังอุ่นๆอยู่ดาบสทุกูลกับดาบสสินีปาริกาจึงอธิษฐานว่าลูกของเราเป็นลูกกตัญญูอยู่ในศีลในธรรมมาโดยตลอดขอให้ความกตัญญูที่เขาบำเพ็ญนั้นจงบังเกิดอานิสงส์ด้วยเถิดนะครับ เทพธิดาซึ่งอยู่ในต้นไม้ชาติที่แล้วเป็นแม่ของสุวรรณสามนะครับก็เลยช่วยดลบันดาลเนื่องจากว่าเป็นประจักษ์พยานการบำเพ็ญบารมีเรื่องความกตัญญูของสุวรรณสามมาโดยตลอดจึงยังอานิสงส์ให้เกิดขึ้นอานิสงส์ที่ว่าก็คือสุวรรณสามกลับฟื้นคืนชีพนะครับและดาบสทุกูลกับดาบสสินีปาริกาก็กลับมามองเห็นนะครับ เรื่องนี้พยายามย้ำกับเราว่าการบำเพ็ญความกตัญญูนั้นอานิสงส์ของมันแผ่ไพศาลมากกว่าตัวผู้บำเพ็ญนะครับมันยังแผ่ไปถึงผู้เป็นบิดามารดาให้พลอยรับผลดีหรือผลบุญจากการบำเพ็ญธรรมข้อนี้ด้วยครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพจันทกุมารชาดกนะครับเมื่อพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระจันทกุมารพระโอรสของพระเจ้าเอกราชเจ้ากรุงบุพวดีนะครับที่เมืองนี้เนี่ยมีพราหมณ์ปุโรหิตที่รับสินบนทำให้ตัดสินคดีอย่างไม่เที่ยงตรงนะครับ ประชาชนก็เลยถวายฎีกาพระจันทกุมารรื้อฟื้นคดีใหม่และตัดสินอย่างเป็นธรรมทำให้พราหมณ์ปุโรหิตผู้นี้เสียผลประโยชน์และผูกใจเจ็บนะครับ วันหนึ่งก็จึงพยายามเพชรทูลต่อพระเจ้าเอกราชว่าท่านสามารถไปสวรรค์ได้โดยวิธีที่จะไปสวรรค์นั้นจะต้องทำการบูชายันครั้งยิ่งใหญ่โดยใช้พระราชโอรสก็คือพระจันทกุมารเป็นเครื่องบูชายันพร้อมกับเครื่องบูชายันอื่นๆนะครับจึงได้ตั้งพิธีบูชายันขึ้น มเหสีของพระจันทกุมารกับลูกเศร้าสร้อยมากนะครับจึงอธิษฐานขอให้เทวดามาช่วยด้วยนะครับ พระอินทร์จึงเสด็จลงมาและใช้ค้อนทุบฉัตรในพิธีหักพิธีมงคลก็กลายเป็นพิธีอัปมงคลประชาชนซึ่งทนอยู่นานแล้วจึงบุกตะลุยเข้าไปรุมลงโทษพราหมณ์ทั้งหลายนะครับ เรื่องนี้ก็ทำให้เห็นว่าพระจันทกุมารนั้นเป็นผู้ที่เที่ยงตรงซื่อสัตย์ในธรรมตัดสินคดีอย่างเป็นธรรมและเมื่อถูกกลั่นแกล้งนั้นก็ยังอยู่ในขันติบารมีคือบำเพ็ญความอดทนไม่ตัดพ้อต่อว่ายินดีที่จะเผชิญและเชื่อมั่นว่าคนทำดีความดีจะคุ้มครองนะครับในที่สุดผลลัพธ์ก็คือเทวดาลงมาคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมครับ ผนังด้านนี้นะครับเป็นผนังด้านหน้าของพระประธานนะครับจะเขียนภาพเหตุการณ์ในพุทธประวัติตอนสำคัญก็คือตอนชนะมารนะครับเป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านจากมนุษยภาวะไปสู่การเป็นพระพุทธเจ้านะครับ เนื่องจากว่าพระองค์ท่านได้ทิ้งอารมณ์กิเลสทั้งปวงแล้วซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมารในตัวเองนะครับ ดังนั้นภาพเขียนเนี่ยจึงแสดงรูปธรรมด้วยการเขียนภาพของกองทัพพญามารยกไพร่พลมาเป็นจำนวนมากนะครับภาพของไพร่พลนั้นก็มีชาวต่างประเทศด้วยมีตัวละครที่เป็นยักษ์เหมือนในโขนรามเกียรติ์ปะปนกันอยู่มากมายนะครับ โดยที่พญาวัสวัตตีมารซึ่งเป็นแม่ทัพหรือเป็นหัวหน้ามารนั้นแทนที่ด้วยภาพของทศกัณฐ์จากเรื่องรามเกียรติ์แล้วก็มีลูกน้องคู่ใจแทนด้วยภาพของสหัสเดชะจากเรื่องรามเกียรติ์เหมือนกันนะครับ เพราะสังคมไทยเนี่ยแยกระหว่างยักษ์กับมารไม่ออกนะครับยักษ์เนี่ยเป็นรูปกายหน้าตาน่าเกลียดนะครับแต่มารเป็นเรื่องของสภาวะจิตบางทีหน้าตาเป็นเหมือนเทวดาเป็นเหมือนมนุษย์แต่ว่ามีภาวะจิตเป็นมารก็ได้แต่การจะแสดงเป็นภาพวาดเนี่ยมันต้องทำให้คนเข้าใจทันทีนะครับว่านี่เป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายชั่วเป็นมารหรือว่าเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นเทพจึงต้องใช้รูปยักษ์จากเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งคนไทยรู้จักมาเป็นตัวแสดงความเป็นพญามารและกองทัพมารนะครับ ถัดไปเมื่อพญาวัสวตีมารขี่ช้างชื่อช้างคีรีเมฆมาขัดขวางการตรัสรู้ของเจ้าชายสิทธัตถะที่ออกบวชนะครับก็เกิดการสนทนาโต้ตอบกันระหว่างนั้นเมื่อโต้ตอบกันไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะที่บวชเป็นพระอยู่จึงตัดสินพระทัยว่าจะต้องแสดงบารมีธรรมให้เป็นที่ปรากฏเพื่อจะชนะมารพระองค์ท่านจึงเอื้อมพระหัตถ์ขวามาแตะพื้นพระธรณีหรือพื้นดินนะครับแม่พระธรณีจึงปรากฏพระองค์ขึ้นแล้วก็บีบมวยผมมวยผมนั้นเนี่ยมีน้ำอันเกิดจากการบำเพ็ญทานบารมีในชาติภพก่อนหน้านี้ของเจ้าชายสิทธัตถะก็แสดงความเป็นรูปธรรมของการสั่งสมบารมีธรรมที่เรียกว่าทานบารมีซึ่งชาติหลักๆก็คือชาติของพระเวสสันดรนะครับ ก็เกิดกระแสน้ำออกมามากมายจนกระทั่งพัดเอากองทัพพญามารแตกพ่ายไปนะครับ ภาพอีกด้านหนึ่งของพระพุทธเจ้าจึงเป็นการสิโรราบหรือการยอมอ่อนน้อมของพญามารนะครับ เหตุการณ์ตรงนี้สำคัญอย่างไรมันเป็นจุดเปลี่ยนนะครับเมื่อตีความในเชิงธรรมะมารเหล่านี้ไม่ได้มีตัวตนตามภาพเขียนแต่เป็นกิเลสทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักความห่วงใย ความผูกพันกับอาคารบ้านเรือนสินทรัพย์ลูกเมียต่างๆมันเป็นเครื่องฉุดรั้งให้เรากังวลกับสิ่งที่มีในทางโลกจนเข้าไม่ถึงทางธรรมนะครับเมื่อพระพุทธเจ้าสลัดหลุดจากอารมณ์ถ่วงรั้งเหล่านี้ปัจจัยทุกข์มันก็เบาบางลงท่านก็มองเห็นสัจธรรมของโลกและชีวิตเราเรียกว่าการรู้แจ้งหรือว่าดวงตาเห็นธรรมหรือว่าตรัสรู้หมายถึงว่าท่านก็ยังอยู่ในสภาวะของโลกแต่เข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นอารมณ์ที่มากระทบแล้วก็ไม่ตกอยู่ภายใต้บงการของสิ่งเหล่านั้นเราเรียกว่าภาวะรู้แจ้งพ้นทุกข์หรือว่าตรัสรู้นะครับมารเหล่านี้ก็สลายหายไปนับแต่นั้นมาจิตก็ดีปัญญาก็ดีของพระองค์เป็นเครื่องนำทางไม่ใช่อารมณ์เป็นเครื่องบงการอีกต่อไปแล้วการชนะมารจึงสำคัญอย่างนี้คือชนะอารมณ์ทั้งปวงของตัวเองยกตัวอย่างเช่นบ่อยครั้งที่เราโกรธคำพูดที่แสดงออกไปสีหน้าท่าทีที่เราแสดงนั้นมันไม่ใช่วิสัยปกติของเราแต่มันถูกบงการด้วยความโกรธคำพูดแบบนี้จึงปรากฏออกไปเราจึงต่อยหน้าเขาเราจึงเอาปืนมายิงเขาความโกรธบงการเราแต่เมื่อพระพุทธองค์อยู่เหนือภาวะอารมณ์พวกนี้ท่านมีสองสิ่งเป็นเครื่องมือนะครับหนึ่งก็คือตัวสติสติทำให้รู้ว่ากำลังเผชิญกับสถานการณ์อะไรอยู่และตัวเองกำลังรู้สึกอะไรอยู่อารมณ์ก่อตัวขึ้นแล้วและมันกำลังบงการเราให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งที่ตามมาจากการมีสติก็คือปัญญาปัญญาจะช่วยกลั่นกรองว่าคำพูดนี้อย่าได้พูดออกไปกิริยาแบบนี้อย่าได้กระทำความเสื่อมความรุนแรงก็ถูกระงับยับยั้งด้วยตัวปัญญานะครับเพราะฉะนั้นเครื่องมือที่พระพุทธองค์ชนะมารก็คืออารมณ์ทั้งหลายในตัวเองได้คือความมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมว่าเกิดอะไรขึ้นเผชิญกับอะไรอยู่แล้วปัญญาเป็นตัวช่วยเลือกว่าจะแสดงออกอย่างไรจะพูดอย่างไรจะเผชิญกับสถานการณ์นั้นอย่างไรไม่ให้ตัวเองตกไปสู่ความเสื่อมครับ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาอยู่ในพระอุโบสถของวัดสะเกศราชวรมหาวิหารแห่งนี้แล้วสัมผัสสารที่จิตรกรรมฝาผนังรอบตัวท่านพูดคุยกับท่านนะครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของภูมิปัญญาบรรพบุรุษที่วางแบบแผนการกำหนดตำแหน่งของภาพสื่อสารธรรมะจิตรกรรมที่อยู่ในวัดแห่งนี้จึงเป็นสื่อหรือเป็นมีเดียนะครับ ทันทีที่ท่านเดินเข้ามาในโบสถ์ท่านจะเห็นพระประธานเป็นสิ่งดึงดูดสายตานั่นคือตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับภาพถัดไปที่ท่านจะเห็นก็คือจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ด้านหลังพระประธานเป็นรูปของสวรรค์นั่นคือการดึงจิตอันเป็นกุศลของท่านให้มุ่งมั่นกำหนดเป้าหมายของชีวิตว่าในชีวิตนี้เราจะบำเพ็ญธรรมเพื่อนำไปสู่โลกสวรรค์ครับ ถ้าต่ำลงไปเป็นโลกนรกนะครับนั่นคือกรรม มนุษย์เป็นสิ่งเล็กๆอยู่ในจักรวาลแห่งนี้อยู่ในกระแสของธรรมและกระแสของกรรมกรรมเป็นตัวกำหนดความเสื่อมธรรมเป็นตัวกำหนดความเจริญรุ่งเรืองนะครับพระพุทธเจ้าเป็นผู้เดินนำเป็น leader แล้วก็บอกทางเอาไว้เป็นทางพ้นทุกข์เป็นทางแห่งธรรมท่านจึงเป็นทั้ง leader คือผู้นำทางผู้บอกทางเป็น teacher ผู้สั่งสอนว่าทางเส้นนี้เดินไปอย่างไรนะครับ ส่วนจิตรกรรมโดยรอบนั้นก็เป็นการทำให้เราเห็นว่าแม้กระทั่งมวลหมู่เทวดายังมาสรรเสริญมหาบุรุษผู้ค้นพบสัจธรรมและบอกทางธรรมให้แก่มนุษย์นะครับนั่นก็คือภาพเทพชุมนุมครับ ส่วนจิตรกรรมฝาผนังระหว่างช่องหน้าต่างซ้ายขวาเมื่อท่านมองไปยังพระประธานนั่นคือการบอกให้รู้ว่าชาติภพต่างๆเรามีหน้าที่กำหนดกรรมและกำหนดธรรมของตัวเองนะครับทุกสิ่งที่เราทำมีผลลัพธ์ตามมาเสมอดังนั้นในปัจจุบันขณะก่อนจะทำอะไรก่อนจะคิดอะไรก่อนจะพูดอะไรเลือกว่าจะให้มันเป็นกรรมหรือเป็นธรรมของท่านและเมื่อท่านกลับหลังหันจะเดินออกจากโบสถ์หลังนี้ไปท่านจะมีภาพเตือนใจก็คือภาพมารผจญครับ โลกนอกพระอุโบสถเต็มไปด้วยกิเลสความยั่วยวนทั้งหลายที่จะหลอกล่อให้ท่านมัวเมาในกิเลสตัณหากามาอารมณ์ทั้งปวง ภาพนั้นจึงเตือนใจว่าเดินออกไประมัดระวังสิ่งเหล่านี้และถ้าท่านชนะสิ่งเหล่านี้ได้ชีวิตท่านก็เดินไปบนทางธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถวัดสะเกศราชวรมหาวิหารจึงไม่ได้ประดับเพื่อความสวยงามแต่มีความหมายกระตุ้นเตือนให้มนุษย์รู้ว่าเราอยู่ท่ามกลางกรรมและธรรม กรรมจะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ธรรมจะเป็นตัวนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับภาพเหล่านี้จึงไม่ได้อยู่เฉยๆมา200 ปีแต่รอคนที่จะเข้าใจและพบทางอันประเสริฐได้จากเสียงกระซิบของจิตรกรรมฝาผนังของวัดสะเกศราชวรมหาวิหารแห่งนี้ครับ